พระสุธนนะ ตามหาใจ เราจะตามหาใจตัวเอง ใจที่ชื่อว่ามโนราเนี่ย ใจที่มันโบกบินมันปรุงแต่งไปเรื่องนั้นเรื่องนี้มันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เราจะต้องมีบ่วงบาศ นะ มีบ่วงบาศโยนไปคล้องมันนะ บ่วงบาศนี่ได้มาจากไหนมาจากฤาษีเอาให้ มันเป็นสิ่งวิเศษมากก็คือ ได้มาจากการได้ยินได้ฟัง พระสงฆ์สาวก หรือกัลยาณมิตรผู้ปฏิบัติดี ผู้ที่ปฏิบัติดีแล้วอย่างนี้ เทศนาธรรมให้เราฟัง บอกกล่าวเล่าแจ้งให้เราเออเข้าใจ นั่นก็คือ ความรู้ดีความประพฤติดี สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะวาจากัมมันตะอาชีววายามะ พวกนี้ สัมมาสติเนี่ย พวกนี้เป็นบริวารของสัมมาสมาธิ